สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ เกมที่คุณผู้ชมกำลังรับชมอยู่ตอนนี้ก็คือ ROE หรือ Ring of Elysium นะครับ ซึ่งในแบบนี้ผมก็กดมาแบบ squad นะ ไม่ได้กดโซโล่แต่ว่าเพื่อนผมด้านไม่มากับผมนะครับ ผมก็เลยจำเป็นต้องลุยเดี่ยว
อุ้ย เฮียมีคนมามันได้เอาสลิงมาด้วย เดี๋ยวข้างบนละหนึ่ง อุ้ยเฮีย กระโดดไปรอด โอเคน็อก <laughs> เฮ้ยเพื่อนเข้ามา อุ้ยยู โอ้ เป็นฝูงเลย เฮ้ย หลังก็ยิงจัง กระสุนก็หมดแล้ว ปั๊มแป๊บปั๊มแบนเดดแป๊บ เดี๋ยวนะ เอาปืนอุ้ย เอาวะ สองกระบอกอะ ไอตัวนั้นไปไหนแล้ววะ ไฮทำอะไรอ่ะ เอ๊ะเอ๊ะอืมตายซะ อุ้ย อุ้ย อุ้ยไม่มีปืนให้เลย ไม่ต้องปืนก็ได้ผมหากระสุน กระสุนกระสุนกระสุนเขียวเฮ้ยเหี้ยมาแล้ว เหมือนตามมาเฮ้ยว้าว โอเคละมึง แม็กหนึ่งอะ ฮึบอืม ไหน อ๋อนี่ไง ตาย <laughs> ไม่โดนกูหรอก <laughs> เขายิงไม่โดนหัวเราเลย รอด <laughs> ใคร mark อะไรอีกล่ะ ไม่เกี่ยวกับฉัน ฉันอยู่นี่ ข้างหน้าตรงนี้จะมีคนหรือเปล่าฮะ หมู่บ้านเนี้ย มีป่ะ มีป่ะ ไม่มี เฮ้ย เฮ้ย เจอ airdrop ดี อ้าว มีคนเก็บไปแล้ว มี อาร์ พี จี ด้วย
ต้องบอกก่อนนะครับว่าณเวลาต่อจากนี้ไปผมขับรถไปเจอใครก็ไม่รู้
ปีนปีน มีใครบ้าง
แล้วจังหวะนั้นมันเกิดการปะทะกัน ซึ่งผมลกมากทำอะไรไม่ถูกเลย หลังจากนั้น ก็จะเป็นตามที่คุณผู้ชมเห็นนั่นเลยครับ
อุ้ยมาดามาดาใช้เอเค สี่สิบเจ็ด ยิงใครวะ เฮ้ย เคลียร์แล้วคน What โอ้ย
ในแมตช์ต่อมาผมเลือกที่จะเดินกับเพื่อนนะครับเพราะเกมนี้ผมต้องการที่จะเป็นแชมป์
มีเสียงคนยิงกันอยู่ข้างใน เฮ้ยข้างหน้าเรา สวย สวยผมซ้ำให้เพื่อนผมซ้ำให้ ผมซ้ำให้ผมซ้ำให้ผมซ้ำให้ โอเค ได้ปืนมาแล้ว โอ้ยขึ้นไม่ได้โอ้ยล่วงโอ้ย ผมไปสองหลอด <coughs> เขายิงกันอยู่ข้างหน้าเลย เราเข้าไปดูไหม อึ๊บได้เกาะเราขาดแค่หมวก หมวกหมวกหมวก สวย เราได้ เอ็ม สิบหก แล้ว เราเจอหมวกเราเจอหมวกเราเจอหมวกขึ้นไปข้างบน เหมือนมีคนขึ้นมาข้างบนนี่ไงข้างหน้าเนี่ย อุ้ยเขาตั้งเราตั้งบ้างนี่ไง อุ้ยสองตัว วู้ เพื่อน เพื่อนมาสองตัวเลยว่ะ แค่ก็แค่แฟดอะ น็อก น็อกสอง เอาตายหมดเลยวู้ฮู้ <laughs> ทำได้ไงวะ What the fuck เฮ้ยเดี๋ยว ตกใจหมดนึกว่าเสียงคน ว้าว โอ้ my god โอ้เกือบแตกพระเจ้าค่ะ ปั๊มเลือดแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ กี้เกือบแตกดีนะยิงไม่โดนหัว ถ้าโดนหัวนี่เรียบร้อยเลย ตอนนี้เพื่อนกับเราอยู่ห่างกันมากเลย ขอไปตามล่ามันก่อนแล้วกัน มันต้องตาย อ๋อเกะกะจริงๆลูกซองเนี่ยทิ้งไป อ๋อนี่ไงเพื่อนบอกอยู่ข้างหน้า ใช่หรือเปล่าเพื่อนเอาให้ชัวร์นะ เอาให้ชัวร์นะเพื่อนนะ หมวกสาม เออมันมีรถที่มาเออ ตอนเข้าวงเราไม่ต้องห่วงเลย เอ้า เพื่อนกูนั่งเรือเอาไม่ใช่ มันต่างหากที่นั่งเรืออู้ไปนู่นละ ไม่ทันไม่ทันเพื่อนเดี๋ยวขึ้นรถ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  Follow me bro มาขึ้นรถเพื่อนมาขึ้นรถเร็ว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  อุ้ยไกลอยู่นั่นน่ะ เอ้ยอยู่ได้วิ่ง อะไรอ่ะ <laughs> เขาเดินเป็นบอทเลย โอ้แล้วมึงจะลงน้ำทำไมเนี่ยโอ้ย ไอ้แมวเอ้ย ตายตายตายแมว มึงไปหาเรือเลยเพื่อนเพื่อนไปหาเรือเลย นู่นน่ะใช่หรือเปล่าน่ะนู่นน่ะไกลๆนู่นน่ะเฮ้ย เยี่ยมมากมารับกูด้วย มามามา ขึ้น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 ตะกิ้วไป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  <laughs> มีโอกาสรอด ไม่มีเน็ต แต่เรามีสโมกหนึ่งลูก แล้วไกลด้วยนะวงอ่ะดูดิ นู่นอ่ะ ไม่ถนัดเลยไอเนี่ย โฮโล ผมชอบไอ้นี่มากกว่าว่ะอ่า เฮ้ยผมผมไม่ชอบ red dot ว่ะผมชอบ holo เออผมไม่ค่อยถนัดไอ้ red dot อันนี้เท่าไหร่ฮะฮะใคร ลุยได้ไหมเพื่อน ลุยไหมล่ะ เอ้า แล้วมึงมา อ๋อมีเรือลำนึงอยู่ตรงนู้นอยู่ โอ้โอ ได้เหรอ ทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ ไม่รู้เนี่ย เฮ้ยทำได้จริงอุ้ย อุ้ย แล้วร่อนยังไง เอา เอาแล้วร่อนไม่เป็นอีกกูโอ้ ตายแล้ว ไม่เป็นไรร่อนไม่เป็นก็ว่ายน้ำออกก็ได้วะ อุ้ยอุ้ยข้างหน้าอุ้ยข้างหน้าใส่กันยับครับอ่ะเราขอเป็นตัวเจือกหน่อยนะ <laughs> ขับรถผ่านหน้าผ่านตากันไปเลย โอเคด้านซ้ายมีเรือเรา เอาเรือไปได้ถ้าเราไปหาเพื่อนไม่ทัน ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงอุ้ย เจสัน เจสันบอดี้ ใครวะ <laughs> ผมลุยได้นะเนี่ย เอาจริงผมลุยได้นะเนี่ย ผมลุยได้นะ แต่ผมไม่ลุยไง ผมจะไปหาเพื่อนผม เพื่อนแม่งล่อนไปแล้วแม่งล่อนยังไงวะผมล่อนไม่เป็นเลย อย่ายิงนะ อย่ายิงนะ เราขอขึ้นฝั่งก่อนนะพวกเองอย่าเพิ่งยิงนะ โอเค ขึ้นแบบถนอมเรือ <laughs> โอ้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  เดี๋ยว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  โอ้หลบได้โอ้โว้โว้โว้ว้าว เออจุ้ยอย่าเพิ่งยิงเดี๋ยวเออเออ รูปซิกแซกขอซิกแซกซิกแซกเฮ้ยเดี๋ยวเสียใคร มีเสียงใครก็ไม่รู้อยู่ทางด้านซ้ายอ่ะ รีบไปรีบไป เราไปหาเพื่อนเรา อย่างน้อยเราก็มีสองอ่ะ เพื่อนบอกมาสองแต่ของครบเว้ย <laughs> อุ้ยเลดดอทอีกแล้วอ่ะ โอเคครับเราตามเพื่อนเราทันแล้วนะ อืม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  เกาะอันนี้เหลือเท่าไหร่วะร้อยสิบสามเอาใส่เกาะตัวนี้ดีกว่า โอเคครับตอนนี้ผู้เล่นเหลืออยู่สิบสองคนนะ เราจะได้แชมป์หรือเปล่าเนี่ย แชมป์จะเป็นของใครจะเป็นของเราหรือเป็นของคนอื่น อู้ยิงกันยับเลย เราเอารถไปเป็นที่กำบังไหมดีไหม ว่าไม่ดีมั้ง มันจะเด่นเกินไปหรือเปล่า เราไปแอบไปซุ่มไปนอนดีกว่าเรามีเอ้ยนี่ไงเรามีเกาะอยู่ไม่ต้องห่วงไม่เรามีโล่เรามีโล่ ตั้งโล่เป็นที่ Free Fire เลยเนี่ย อุ้ยยิงกันยับอุ้ยเหลือแปด ยิง ข้างหน้า <laughs> ลืม ลืมคุมปืน เฮ้ยอุ้ย เพื่อนยิงกันอยู่เราทำอะไรอยู่เนี่ย เพื่อนยิงกันอยู่แล้วเราทำอะไรอยู่ ใช้ได้ครับใช้ได้ เขาจอดแล้วเขาจอดแล้ว ข้างบนคนหนึ่ง ซ้ายหรือข้างบน เฮ้ยดูอ๋อ มันขับมาจอดยิงเลย ตายระเบิด เฮ้ยมาแล้ว เจ็บเจ็บเจ็บ น็อกน็อกน็อก ข้างบน เอ้าสโมกขึ้นไป ข้างบนเพื่อนข้างบน หลบได้หลบได้ เพื่อนไม่ต้องห่วงฉัน เขาหายไปไหนละ เหลือเขาคนเดียวนะ โอเค ต้องแชมป์ละต้องแชมป์ละ เฮ้ยเขายังอยู่ปะ ยิงเช็คยิงเช็ค ไหนอะ นู่นไง ไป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  เหลือเขาคนเดียว เหลือเขาคนเดียว เราไล่ล่า ไล่ล่า ไม่มีเน็ตไม่มีอะไรเลย อุ้ยเขาเน็ตมาก่อนอุ้ยเขาเน็ตมาสองลูกสามลูก อู้
Attention everyone. This helicopter will only stay for a short period of time. There are four seats. Please board as soon as possible. I repeat, there are only four seats.
อื ม
Please board as soon as possible.
เขาจะไม่โผล่เลยนะเอาวะ เรายอมแลกให้เพื่อนอ่ะให้เพื่อนขึ้นได้ เดี๋ยวผมขอแลกแล้วกัน เอาไง แลกให้เพื่อนดีไหม นี่ไงผมเจอแล้ว อืม เอายังไงดี นี่ไง เออผมน็อกเพื่อน ผมน็อกแต่โลแล้วโลแล้วโลมาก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  ถ้าช่วยไม่ได้ก็ไม่ต้องช่วยนะเพื่อนนะ เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย ยืนอย่างนี้ก็แตกสิครับถ้ายืนอย่างเงี้ย เอื้อ <laughs> ตายบง <laughs> โอ้ เกือบชนะแล้ว <laughs> ไม่น่าประมาทเลย
โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เราไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ